สวัสดีครับ นะ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขทุกคนตอนนี้อาจารย์เพชรก็เดินทางจากหน่วย เดินทางจากกองร้อยก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วครับนี่ นี่มากับ ผู้ละครับส่วนตัวอาจารย์เพชรครับผม น้องๆเยอะๆเลยโบมาโบมา
น้องๆนั่งรอเลยพี่
นั่นครับน้องๆโบมาโบมาเร็ว มามามาฝรั่งมานี่ครับน้องๆมาต้อนรับเลยครับผมนู่ไอโบไอฝรั่งนะครับผมมาต้อนรับเลย อ่ามาโยมมามาโยมมา
ไอ้หลังแม่นั้น
หนัวมาโยมมา โบมาโบมา เร็ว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  ฝรั่ง นี่ครับ เอ๊นี่ครับ มายมมารอรับเลยมายม เอ้ยโบไอ้ฝรั่ง ฝรั่ง อืมไอ้ฝรั่งก็มารอรับเลยครับผมนี่ ไอ้ฝรั่งมารอรับเลยนี่ นี่ครับไอ้ฝรั่งก็มารอรับ
โอ้เขาทำใหม่เนี่ยเหรอพี่
อืม อืมไอ้ฝรั่งก็มารอรับเลยครับผม อ๋อ ป้า เจ้าของบ้าน บ้าสวัสดีครับ อ๋อเพชรครับผม เพชรเพชร สวัสดีครับ พอดีเพิ่งกลับมาครับผม
งงเลยอาจารย์อ่ะ
อืม นี่ก็กลับมาพอดีเจ้าของบ้านเขามามาหาไทย นี่ครับ
โอเคอาจารย์กลับก่อนอาจารย์
โอเคโชคดี
โอเค
นั่นครับ น้องก็กลับไปแล้วครับผมนะ ตอนนี้อาจารย์เพชรก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี มากที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมนี่
ไปแล้ว
ตอนนี้ไอโบก็มาแล้วครับผม มามาโบมา ฝรั่งมา มามาฝรั่งมาอ่า มามาเร็วมาเร็วอืม นี่นี่นี่ไอ้ฝรั่ง ฝรั่งเอ้ยมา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  มาเร็วมามามาฝรั่งมา นี่ <coughs> เดิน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 มาฝรั่งมา นี่ไอ้ฝรั่งก็มาแล้วมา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  ไอ้ฝรั่งเร็ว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 ฝรั่งเร็ว นี่มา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 นี่ฝรั่งก็มาแล้ว ฝรั่งมาแล้ว โอ้ได้ปลอกคอด้วย นี่ครับ ไอ้ฝรั่งมาต้อนรับเลยครับผมนี่น้องๆมาต้อนรับเลยฝรั่ง มายมมามายมมา นี่ ฝรั่งฝรั่ง นี่ นะครับ อันนี้ไอ้ฝรั่งนะครับผมนี่ ดูครับโตแล้ว เดี๋ยวถ้าว่าหลังตาเหมือนไอ้ไอ้หลังเลยครับผมนี่ เอ้ฝรั่ง อืมไอ้ฝรั่งจับมือจับมือมาจับมือ มาเดินเดินมาเร็วเดินเดินเร็วจับมือ เออ หนูเจ้าเดิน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 มาเร็ว มามาเดินเดินมา มาเด่นเด่นมาเร็ว นี่เด่นเด่นก็มา มาเด่นเด่นมา มาเร็วเร็วเด่นเด่นเร็ว มามานี่เด่นเด่นก็มาครับผม นี่ไอ้โบไอ้ฝรั่งเด่นเด่น เด่นเด่นมาเร็วจับมือไอ้โบมาเด่นเด่นมา นี่เด่นเด่นมา นี่ครับน้องๆมาต้อนรับเลยครับผม เออเด่นเด่น เออเด่นเด่นนี่ มาเด่นเด่นมา มาเร็วเร็วเด่นเด่นเร็ว นี่ไอ้โบมา มาโบมานี่ น้องๆก็มารับเลยครับผมนี่ นะอาจารย์เพชรก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ไอ้โบ โอ้ยไอ้ฝรั่ง ไอ้ฝรั่งมารอรับเลยนี่นี่ครับผม นี่ อันนี้ดีนะไอ้ฝรั่งนี่เห็นอาจารย์เพชรก็ไม่เห่า นี่เหมือนผู้นู้น ไอ้โบไม่รู้ไปทางไหนนี่ไอ้ฝรั่งนี่ ฝรั่งก็มารอรับเลยครับผมนี่ นี่ครับ อืม เบอร์โบฝรั่งน้องๆมารอรับเลย ไป มาเร็ว <coughs> ดูนี่ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม มาฝรั่งมาเอ้ยเดนเดนมาเร็ว เดนเดน เดนเดนเร็ว
มาลีลายังไม่เข้าบ้านได้ที่ควาย ทำอะไรวะ
อ่ะ โอเคครับก็ ก็มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี มากๆที่ติดตามและเป็นกำลังให้กำลังใจอาจารย์เพชรเสมอมาก็คลิปนี้ก็มีอะไรมากเขาเดินทาง จากหน่วยถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ก็มีอะไรมากครับก็ มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะครับก็ ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายหรือ ไออำเภอแม่แม่สายนะครับขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับผมนะ ไอ ภัยธรรมชาติธรรมดาอยู่แล้วพี่น้องนะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ ขอขอบคุณครับผมที่เป็นกำลังใจให้อาจารย์เพชรมากๆครับผมก็นี่ก็น้องๆมาต้อนรับเลยไอ้บูอะไรไอ้เดนนั้นก็มาต้อนรับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม